แถลงคดีนะครับนายวิบูลย์
สวัสดีครับโอ้โห
นะครับ
เอ
เป็นตุลาการ
เอวันนี้ก็
สูงสุด
อยู่กับเกม Minecraft นะครับ ผมจะมา
ปกครองสูงสุด
สอนคุณทำ
ได้กล่าว
กลองชุดนะครับ
ในวันนี้ด้วยนะ บอกว่าขอให้ความเห็น
ขั้นแรกนะครับคุณก็ต้องมี
ว่าควรกลับคำให้การในคำพิพากษาศาลปกครอง
ใช่แล้วครับ กล่องตัวโน้ตนะครับ
เนื่องจากที่ผ่านมา
นี่ครับ
RS ไม่ได้ชี้แจงและแสดงมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้น
ครับ แล้วกล่องตัวโน้ต ถ้าคุณวางเฉยๆครับ
จากกสทช นะครับถ้าหากว่า RS เห็นว่ากสทชเป็นผู้ทำให้เกิดความเสียหาย
มันก็จะมีเสียง เปียโนนะครับเดี๋ยวนะ เสียงไม่พอครับเดี๋ยว
ก็ไปยื่นร้องเรียนกสทชให้ช่วยบรรเทาทุกข์คือในกรณีที่ RS
คุณจะได้ยินเสียงเปียโนครับ
ต้องไปเสียค่าเช่าฟรีทีวีเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม
เห็นไหมครับ
RS เนี่ยไม่เคยบอกว่าเสียหายเท่าไหร่
แต่มันเสียงไม่เร้าใจใช่ไหมครับ
ซึ่งผู้เสียหายจะต้องไป
คุณก็ นี่ครับ
ขอเรียกเก็บจากกสทช
นี่ครับ
เพื่อบรรเทาทุกข์นะครับหรืออาจใช้สิทธิ์ในการยื่นฟ้องกสทชให้ชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้น
ไม่ใช่ คุณก็เอา บล็อก หินมาครับ เราเอากล่องตัวโน้ตวางทับข้างบนเลยครับ
เพราะฉะนั้นจึงเห็นว่าควรนำฟุตบอลโลกทุกคู่มาถ่ายทอดสดผ่านฟรีทีวีซึ่งประโยชน์ของสาธารณชนนั้นต้องสำคัญกว่าประโยชน์ของเอกชน
แล้วเสียงจะเป็นยังไงครับ เราฟังดู <laughs> กลายเป็นเสียงกลองครับ แล้วถ้าคุณเอา
หนึ่งในตุลาการศาลปกครองวันนี้
ทรายวางนะครับ แล้วก็
พอพูดแบบนี้
ไปครับ นี่ครับ กลายเป็นเสียง snare ครับ
ตุลาการท่านนี้ไม่ได้อยู่
กลายเป็นเสียง snare ครับ โอ้
ใช่ไหมใช่
แล้วมีอีกอย่างครับนี่ครับคุณเอากระจกมาครับ
ความเห็นใช่ เลยแบบทุกคนก็เลยแบบเฮ้ย
นี่วางครับ
เสนอ
แล้วก็เป็น
เสนอ
เสียงอะไรไม่รู้ครับ เคาะไม้เปล่า
ท่านนี้ก็เสนอด้วย
เนี่ยฮะ
โอ้โห
<laughs> กลายเป็นกองชุดขนาดแบบง่ายนะครับ กองชุดแบบง่าย
ส่วน RS จะเสียหายอะไรเนี่ยคุณก็ไปที่กับกสทช
คือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยรู้สึกเราจะมีบทเรียนบอลยูโรใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่ฟ้องร้องกันในปีสุดท้าย
<laughs> กลับไปเล่นกับเพื่อนได้แล้วครับ โอ้โห สนุกมาก
ใช่ฮะ ก็ไปดูต้นปีการทางเจ
แล้วก็มีเสียงถ้าวางกับดินก็เป็นเสียง
การ
เปียโนครับ
ก็คือที่มาของ
ครับ ครับ บ๊ายบายครับ
และถ้าไม่
ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบาย
นี้เนี่ย เกิดชักช้าเนิ่นนานอีก
บ๊ายบาย